โอ้ทุกคนยังจำผมได้อยู่ไหม ผมคือ แจนนะล่ะ ผมได้รับหน้าที่จาก หัวหน้าต่อต้านมาเฟียมา ซึ่ง ผมก็จะมากำจัดพวกฝ่ายมาเฟียพร้อมกับเพื่อนของผมนั่นเอง โอเค เราก็จะไปกัน โอ้หัวหน้านี่ ถือเครื่องบินมาเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาทำงานนี้ ผมทำมาแล้วหลายครั้งเลยล่ะงานนี้ ผมเคยมาทำงานนี้แล้ว ผมเคยมาทำงานนี้แล้ว แล้วผมก็ติดใจงานนี้มาก ชอบงานนี้มากๆเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้มาทำงานนี้ เพราะผมได้เคยมาแล้วที่นี่ ที่นี่มันก็คือบริษัทของพวกมาเฟีย มีหลายโรง ที่นี่ก็เป็นเพียงแค่โรงที่9แกไม่รอดแน่ ตูม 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 ว่าแก อย่าหวังว่าจะรอดเถอะ ตุ้มตุ้มตุ้ม เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วพวกมาเฟียไม่มีทางทำอะไรเราได้หรอก อ้อ มาพวกเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วพวก ปาขวาใส่มันป้า ตูม ตูม จะไม่กันหน้าเลย เดี๋ยวนะ จุกมาเฟียบ้า แกไม่มีทางรอด แน่ แกจะต้องตายตาย ตายต้องตายตาย ทำไมที่นี่มันดูงงจังเลยเนี่ย งงกับที่นี่มากเลยมันงง ไม่รู้ มาเร็วพวก ขึ้นมาแล้ว ทำลายเสื้อของมันให้หมด ทำลายทีวีมัน ทำลายที่วางทีวีมัน ทำลายให้หมด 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 ทำลาย ทำลาย ทำลายเอ้ย ไม่น่าเลย อ่าฮะเอ้ย ตัวเข็มนี่คงจะทำลายไม่ได้นะ เราไปก่อนเถอะ ช่วยมัน แรงบันดาลใจให้ผมด้วยเถอะ แก ตายซะ เป็นยังไงล่ะ กาเกอร์ มีปืนแล้วเหรอมีปืนแล้วเปรี้ยวมากงั้นเหรอฮะฮะตายซะ ฮ่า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  ฮ่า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 กู เป็นยังไงล่ะที่นั่งงู ฮะ เป็นยังไงอีกากเอ้ย เป็นยังไงอีกากเอ้ย ตุ้ม เป็นยังไงไอ้กากเอ้ย เป็นยังไงไอ้กากเอ้ย แกไม่รอดแน่ แกไว้ทีหลังแล้วกัน ยังไงแกก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้ว มาเฟีย คนไม่ดีกับแก ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ มาเร็วพวกเรามีงานต้องทำ แกอย่าหวังว่าจะรอดตูม ไปสิเป็นยังไงระเบิดไป <laughs> เราคือแก๊งกำจัดมาเฟีย <laughs> ตายจ้าเจ้านางโง่ เร็วพวกขึ้นมาเร็ว แกกากเอ้ยไม่รอดแน่ นี่ เรามาช่วยแล้วนะครับ ฆ่าตีลกาไปหน่อยต้มต้ม ขยะระเบิดไปสิ นางโง่เอ้ย ไอ้กาก ไอ้กากเอ้ยไอ้กากเอ้ย ไอ้กากไอ้กากไอ้กาก ไอ้กากไอ้กากไอ้กาก ตุ้ม แกจะตีลังกาเหรอไอ้กาก ไม่แกก็ตีลังกาไม่เป็นเลย นี่ต้องอย่างฉันแน่แน่เป็นยังไงล่ะเจ้ากาก ฉันจะตั้งชื่อพวก กลุ่มนี้ว่ากาก เออฮ่าฮ่าฮ่า เราความดีจะได้มาปกครอง พวกมาเฟียจะต้องตายเอา แกยังรอดเหลือนหรอ รอดแต่แกก็ยังตายแน่นอน เชื่อ มาเลย เราต้องมีงานต้องทำ เป็นยังไงล่ะไอ้กากแสนโย แก หวังว่าจะรอดฉันรู้นะฉันอยู่ฝั่ง เออเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไง มีซอมบี้ด้วย ตัวอะไรวะ เฮ้ยแตกเอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ย ชื่อแจกก่อน ไอ้เขียวว่านี่ไม่รอดแน่ เอ้ย อะไรระเบิดอีก เรารีบหนีก่อนเถอะ จะมีตัวไม่รู้แข็งแกร่งกว่า มนุษย์ทั่วไปมาเพียงโง่อีก เรารีบหนีก่อนเถอะโอ้ยเพื่อนรีบหนี รีบหนีรีบหนี เร็ว พวกนี้ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย อาจะไปสู้มันยังไง เราต้องร่วมมือกันเข้าใจไหม โอ้โหเป็นยังไงล่ะก็ตายไปซะ กากเอ้ย ขี้เกียจไปแล้วมาเรามาเลย ยังไงเดี๋ยวพวกมาเฟียนี่ก็ไม่รอดอยู่ดี มาเร็วมาเร็วพวก มา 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 เอาข้างล่างใช้เลย แล้วก็ชื่อไหนไปเลย นี่มันตัวอะไรโอ้นั่นไงว่าแล้ว แกโดนหน้าเหมือนพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นยังไง เธอกำจัดฉันได้แต่แกกำจัด เพื่อนของฉันไม่ได้ กากเลย เป็นยังไงล่ะโอ้ย เพื่อนว่าเรานี้ก็เถอะ มาเร็วพวก ฉันได้อยู่ชักจะแปลกๆสักคนแล้วล่ะ ดูมันจะปล่อยควันพิษอะไรสักอย่างออกมาด้วยล่ะ เราต้องรีบหนีกันนะพวกไม่มีเวลาแล้ว บอสเรียกตัวเรากลับไปแล้ว เอ้ยนะพวกนายเดี๋ยวก่อนนะบอสโทรมา บอสครับมีอะไรเหรอครับ เดี๋ยวฉันจะส่งลูกน้องเพิ่มให้นายอีกคนนึง เพื่อที่จะช่วยนะโอเคไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับจุด แกอย่าหวังว่าจะรอดนะ ไอ้หน้าโง่แน่จริงก็อย่าใช้อาวุธสิวะ นี่มันไม่แน่อยู่วะเฮ้ย เราจะฆ่าแก ไอ้มาเฟียหน้าโง่ ตายแล้วอ่ะเรารีบหนีกันก่อนเถอะ ก่อนที่พวกนาย จะตายนะ พวกเพื่อนนายเจ็บก็ไม่บอก งั้นเดี๋ยวฉันเปิดก่อนเลยนะ งานเนี่ย ฉันต้องได้เปิดก่อนแน่นอนเพราะนายเลือดจะหมดแล้วนายจะตายแล้วเนี่ย จะช่วยเองนะ นี่พวกนายกระโดดมา double กระโดดอะ double กระโดด พูดไม่ฟังเลยเนี่ยนายเนี่ยเพื่อน โอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วพวก บ้านี่แกอย่าหวังว่าจะรอด ฮ่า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  เออฮ่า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  เออ โอ้ยแกไม่มีทางรอดแน่แน่แน่ตูม ทู ทูทู ทูทูทู ตูม ไอ้กากเอ้ย แกไม่รอดแน่ แกมันโคตรชั่ว เป็นยังไงล่ะ กากเอ้ย โอ้โตโตโต เอาเดี๋ยวก่อนพวกนายมีคนนายตั้งไว้ดังนั้นก่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยตรงนี้ มาสิ พูดหน้าเหมือนกันเลยนัดกันมาหรือเปล่าเนี่ย เร็วฆ่ามัน เป็นปล่อยเครื่องระเบิดเสียงออกมาแล้ว ต้องรีบหนีก่อนเลย ไม่งั้นพวกแกตายแน่ ทำภารกิจให้สำเร็จแล้วหนีก่อน หนี เร็วๆด้วยโอเคพวกนายมาเลย มาเร็ว ยังไงเดี๋ยวพวกมันก็ตายแหละไม่ต้องมาสู้มันหรอก เร็วเร็ว เร็วเลยเร็วเลย มีเวลาไม่มากนะพวกนาย ไม่งั้นพวกเราได้ตายเพราะควันพิษของมันแน่ เอาเครื่องระเบิดเสียงของมันด้วยอีกอย่าง แล้วพวกคุณหายไปไหน เร็วทุกคน เร็วทุกคนมานี่เร็วมา มาตรงนั้นไป มาเร็วพวกมา เอ้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้เลย กดจะได้ แน่ไปแล้ว นะครับเราทำภารกิจสำเร็จแล้ว โอเคงั้นภารกิจก็มีเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยว ภายในไวๆหน้าฉันจะให้ภารกิจนายใหม่แล้วกัน โอเคไหม โอเคครับ ขอบคุณ ติดตามตอนต่อไป